ขบวนรถด่วนที่ 85 ครับ กำลังเข้าสถานีรถไฟนาสาร วันนี้มากับฮิตาชินะครับ วันนี้ได้ฮิตาชิหมายเลข
45
4504 ครับผม
ขบวนรถที่จอดที่ในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถ ด่วนคนที่85รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีนครศรีธรรมราช
แชะแชะ
มีทะเลสาบเป็นที่เรียบร้อยและบรรดาสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ก่อนที่ลงจากขบวนรถโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับที่นี่สถานีนาสารครับ
ระวังงูนะ ไปแล้ว
เดี๋ยว3ครับ
ลองงูนะคุณ
ขบวนรถด่วนคนที่85เมื่อออกจากสถานีนาสารรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านซ่องไปสายต่อไปตามลำดับครับ
45
ไปแล้วครับ
แล้วขบวนรถด่วนที่83เลยนะครับคล้าย
85 ริ้วเหมือนกันเลยครับคล้ายๆกันเลย ไปครับสวัสดีครับ